ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ พบกับ Teacher ปุ๊ก นางสาวสุขุมานศรีบุญรอด รับหน้าที่เป็นผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ สำหรับนักเรียนคนใดที่ยังไม่มีหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ นักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ตรงด้านหน้านี้ เพื่อเข้าไปรับกิจกรรมต่างๆ ที่อยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ เราเรียนจบหน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง เรื่องจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน กันแล้วนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ Teacher Pook จะมาทบทวนความรู้กันนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำแบบทดสอบหน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง กันค่ะ มาดูกันเลยนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนนะคะ ว่าสิ่งที่เราได้เรียนไปนั้นเราเรียนอะไรไปแล้วบ้างนะคะ เรื่องที่เราได้เรียนไปก็จะมีการทบทวนจำนวนนับที่ไม่เกิน หนึ่งแสน การอ่านและเขียนตัวเลขและตัวหนังสือแสดงจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน การเปรียบเทียบจำนวนจำได้ไหมเอ่ย เครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าและเครื่องหมายเท่ากับเขียนยังไง เอาไปใช้ยังไง นักเรียนยังจำได้ไหมคะ การเรียงลำดับจำนวนดูอย่างไรว่าจำนวนไหนมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่ากันนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทบทวนกัน ต่อไปเรื่องสุดท้ายที่เราเพิ่งเรียนจบกันไปหมาดๆเลยคือเรื่องการหาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหลักต่างๆของจำนวนนับ ซึ่งทั้งหมดนี้คือสิ่งที่เราได้เรียนกันจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และวันนี้ Teacher Pook ก็จะสรุปเนื้อหาทั้งหมดเพื่อมาทบทวนกันก่อนที่ท้ายคลิปนี้จะมีแบบทดสอบความรู้หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งกัน และในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเรื่องจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน นะคะ เมื่อนักเรียนได้เรียนจบไปแล้วนักเรียนจะต้องสามารถอ่านและเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือแสดงจำนวนนับที่มากกว่า หนึ่งแสน และสามารถเปรียบเทียบและเรียงลำดับจำนวนที่มากกว่า หนึ่งแสน จากสถานการณ์ต่างๆได้ค่ะ เรามาทบทวนความรู้หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย ในการทบทวนความรู้วันนี้นะคะ teacher ได้นำสรุปข้อมูลเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งเพื่อให้นักเรียนสามารถทบทวนได้รวดเร็วนะคะ และก็เข้าใจได้ง่าย ดังนั้นขอให้นักเรียนทุกคนช่วยกันตอบและช่วย teacher ทำไปพร้อมๆกันนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งกันเลย ข้อที่หนึ่งให้นักเรียนเขียนจำนวนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทยและตัวหนังสือแสดงจำนวนนะคะ มาดูกันในรูปเลยค่ะ ในรูปจะเป็นอะไรคะ ลูกคิดนะคะ ลูกคิด มาดูจำนวนลูกคิดแต่ละหลักกันนะคะว่าในหลักแต่ละหลักนั้นมีจำนวนลูกคิดเท่าไหร่ มาดูในหลักล้านค่ะ หลักล้านมีจำนวนลูกคิดกี่ลูกคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ดังนั้นในหลักล้านก็คือ ห้า นั่นเอง มีค่าเป็น ห้า ล้านนะคะ ต่อไปหลักแสนมีจำนวนลูกคิด สองลูกนะคะ มีค่าเป็น สองแสน ในหลักหมื่นไม่มีนะคะ เวลาเขียนให้เขียนเป็นเลขศูนย์ หลักพันไม่มีเช่นกันค่ะ ให้เขียนเป็นเลขศูนย์ หลักร้อยมีกี่ลูกคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ลูกนะคะ มีค่าเป็น สี่ร้อย ในหลักสิบมีเท่าไหร่ หนึ่งลูกนะคะ มีค่าเป็น สิบ นะ และในหลักหน่วยไม่มีก็ใส่เป็นเลขศูนย์นะคะ เวลาเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิกก็จะเขียนได้ออกมาเป็น ห้าล้านสองแสนสี่ร้อยสิบ แบบนี้นะคะ ถ้าตัวเลขไทยก็แค่เปลี่ยนจากตัวเลขฮินดูอาราบิกมาเป็นเลขไทย ซึ่งนักเรียนน่าจะเขียนเลขไทยกันได้ทุกคนแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ สามารถเขียนได้นะคะ ทำกันได้ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ เขียนตัวหนังสือค่ะ ก็จะได้เป็น ห้าล้านสองแสนสี่ร้อยสิบ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ คิดว่านักเรียนน่าจะทำกันได้ทุกคนแล้วนะคะ ไปดูกันในข้อสองค่ะ ข้อที่สองนะคะ ให้นักเรียนเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก และตัวหนังสือแสดงจำนวน ยังจำกันได้ไหมคะว่าในการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก และตัวหนังสือแสดงจำนวนเขียนยังไง ต้องทำกันได้แล้วนะคะ มาดูตัวเลขที่เขากำหนดมาให้เลยค่ะ เป็นตัวเลขไทยนะคะ อ่านว่าเท่าไหร่คะนักเรียน อ่านว่า เก้าสิบสองล้านสามแสนสี่หมื่นหกพันสามสิบ นักเรียนทุกคนน่าจะเขียนเลขไทยกันได้ทุกคนแล้วนะคะ มาดูกันว่าจากเลขไทยเปลี่ยนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิกจะได้เท่าไหร่และเขียนแบบไหนนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เก้าสิบสองล้านสามแสนสี่หมื่นหกพันสามสิบ เขียนแบบนี้นะคะ และตัวหนังสือเขียนได้เป็น เก้าสิบสองล้านสามแสนสี่หมื่นหกพันสามสิบ ไม่ยากเลยนะคะ ข้อสาม เลขโดดที่ขีดเส้นใต้ต่อไปนี้อยู่หลักใดและมีค่าเท่าใดนะคะ เห็นไหมคะทั้งหมดนี้จะมีอยู่ด้วยกันสี่จำนวนนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนลองพิจารณาดูว่าเลขที่ถูกขีดเส้นใต้นั้นคือเลขอะไร อยู่ในหลักใดและมีค่าเท่าใดนะคะจำนวนแรก สิบสองล้านหกแสนสี่พันสามร้อยยี่สิบเอ็ด เลขที่ถูกขีดเส้นใต้คือเลขหนึ่งซึ่งอยู่ในหลักอะไรคะนักเรียนหลัก สิบล้านนะคะมีค่าเป็น สิบล้านนะคะแบบนี้นะต่อไป จำนวนอ่านพร้อมๆกันนะคะนักเรียนช่วยกันนะสามร้อยสี่สิบล้านห้าแสนหกหมื่นอยู่ในหลักอะไรคะเลขโดดที่ขีดเส้นใต้คือเลขศูนย์อยู่ในหลักหลักอะไรคะ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านอยู่ในหลักล้านนะคะมีค่าเป็น ศูนย์นะคะเพราะว่าเป็นศูนย์นะ ต่อไป อ่านพร้อมๆกันค่ะ สี่สิบสามล้านสามแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม ซึ่งเส้นใต้ที่ขีดนั้นอยู่ในหลักอะไรคะเลขสามนั้นโอ้โหเลขสามเยอะเลย ถูกขีดเส้นใต้ก็คือเลขสามแต่อยู่ในหลัก พันนะคะมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ สามพัน เก่งมากค่ะต่อไป จำนวน สี่สิบสามล้านสามแสนสามหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสาม เลขโดดที่ถูกขีดเส้นใต้คือเลขสามอยู่ในหลักอะไรคะนักเรียน หลักแสนมีค่าเป็น สามแสนนั่นเองโอ้โหไม่ยากเลยเก่งมากๆค่ะนักเรียน มาดูกันต่อที่ข้อสี่นะคะให้นักเรียนเขียนจำนวนต่อไปนี้ในรูปการกระจายค่ะ ในรูปการกระจายก็เขียนเป็นการบวกไปเรื่อยๆแต่ละหลักใช่ไหมคะทีละหลักเรียงจากหลักมากไปหลักน้อยนะคะมาดูกันจำนวนที่เขากำหนดมาให้คือ สามแสนเก้าหมื่นหกพัน นะคะเขียนในรูปการกระจายได้เป็น ให้เริ่มดูพิจารณาจากเลขโดดในหลักมากไปหลักน้อยนะเลขโดดในหลักมากก็คือหลักในที่นี้คือหลักแสนใช่ไหมคะ เป็นเลขสามดังนั้นก็ต้องเขียนเป็น สามแสนบวกหลักถัดไปคือเลขเก้าอยู่ในหลักหมื่นมีค่าเป็น เก้าหมื่น ดังนั้นก็บวกไป เก้าหมื่น ต่อไปหลักถัดไปค่ะคือเลขโดดคือเลขหกนะคะมีค่าเป็น หกพัน เพราะว่าอยู่ในหลักพันนะก็จะเขียนเป็นบวก หกพัน แบบนี้หลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์นะคะนักเรียนจะบวกศูนย์บวกศูนย์บวกศูนย์ไปก็ได้ไม่ผิดค่ะแต่เขาไม่ค่อยนิยมกันนะคะดังนั้นเขียนเป็น สามแสนบวก เก้าหมื่น บวก หกพัน แค่นี้พอแล้วค่ะ ไปดูกันต่อค่ะข้อห้าจำนวนต่อไปนี้เป็นรูปการกระจายของจำนวนใดมาดูซิ โอ้โห ค่อนข้างเยอะเลย ลองนับดีๆสิคะว่าจำนวนแรกอ่านว่าอะไรนักเรียน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้าน สิบล้านร้อยล้าน โอ้โห เยอะมากเลย ถึงร้อยล้านเลยทีเดียว ดังนั้น หลักตัวเลขแรกนะคะจำนวนแรกคือสี่ร้อยล้านบวกเท่าไหร่คะหกสิบล้านบวกเจ็ดล้านบวกหนึ่งพันบวกสองร้อยบวกสามสิบบวกสี่ นะคะ วิธีการก็คือให้เราเขียนเรียงเลขโดดจากหลักมากสุดไปน้อยสุดนะคะ เลขแรกก็ต้องเป็นเลขสี่อยู่แล้ว เพราะเลขสี่คือหลักร้อยล้านนะคะ แล้วก็เรียงไปเลขหก เลขเจ็ด หลักแสนมีไหม ไม่มีให้เป็นศูนย์นะคะ ต่อไปหลักหมื่นมีไหม ถ้าไม่มีให้เป็นศูนย์นะคะ หลักพันเป็นเลขหนึ่ง หลักร้อยเป็นเลขสอง หลักสิบเป็นเลขสาม และหลักหน่วยเป็นเลขสี่ ตัวเลขที่นักเรียนจะเขียนได้ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สี่ร้อยหกสิบเจ็ดล้าน หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ เก่งมากค่ะ ต่อกันที่ข้อหกเลยนะคะ จงเรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้จากน้อยไปมากค่ะ เห็นไหมคะจำนวนที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ นักเรียนค่อยๆพิจารณาดูไปทีละหลักนะคะว่าเลขโดดในหลักที่มากไปหลักที่น้อยเนี่ย เลขโดดไหนมีค่ามากกว่าน้อยกว่ากันนะคะ ซึ่งมีทั้งหมดด้วยกันสี่จำนวนนะคะ มี แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด แปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบสาม เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ ทั้งสี่จำนวนนี้มาดูซิว่าจำนวนไหนมีค่าน้อยมากที่สุด เพื่อที่เราจะได้เรียงจากน้อยไปมากนะคะ มาดูมากสุดคือหลักอะไรคะ หลักแสนใช่ไหมคะ พิจารณาตัวเลขโดดในหลักแสนค่ะ มีเลขแปดกับเลขเก้านะคะ ดังนั้นเลขแปดมีค่าน้อยกว่าใช่ไหมคะ อ่ะ เรามาพิจารณาที่เลขแปดกันค่ะ หลักแสนที่มีเลขแปดก็จะมีด้วยกันสองจำนวนนะคะ ต่อไปพิจารณาเลขโดดถัดไปทางขวาค่ะ เป็นเลขเก้าเหมือนกันใช่ไหมคะ ในหลักหมื่น เป็นเลขเก้า ต่อไปพิจารณาในหลักพันค่ะ มีเลขเก้ากับเลขเจ็ดใช่ไหมคะ ดังนั้นเลขเจ็ดก็มีค่าน้อยกว่า เราจึงได้จำนวนที่มีค่าน้อยที่สุดคือ แปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสิบสาม นะคะ และก็ แน่นอนค่ะ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด นะคะ ต่อไปค่ะ มาดู เราก็จะได้อีกคู่หนึ่งใช่ไหมคะ คู่ที่ตั้งแต่ เก้าแสน เป็นต้นไปก็จะมี เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด กับ เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด พิจารณาเลขโดดไปทีละคู่เลยค่ะ หลักแสนเป็นเลขเก้าเหมือนกัน ต่อไปดูหลักหมื่น อ๋อ หลักหมื่นเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะ จำนวนหนึ่งเป็นเลขแปด อีกจำนวนหนึ่งเป็นเลขเก้า ดังนั้นเลขแปดมีค่าน้อยกว่า เราจึงได้ เก้าแสนแปดหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด มีค่าน้อยกว่า เก้าแสนเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด นะคะ ทำกันได้แล้วใช่ไหมคะ นักเรียนค่อยๆทำนะคะ พิจารณาไปเป็นทีละคู่ๆไปนะ ดูจากหลักมากไปหลักน้อยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อเจ็ด จงเรียงลำดับจำนวนต่อไปนี้จากมากไปน้อยนะคะ มาดูกัน มีสี่จำนวนเหมือนกันเลยค่ะ โอ้โห ตัวเลขค่อนข้างจะคล้ายกันเลยนะคะ นักเรียนค่อยๆดูไปทีละจำนวนนะคะ จำนวนแรกคือ เท่าไหร่คะ สิบล้านหนึ่งแสนหนึ่งร้อยนะคะ จำนวนต่อไป สิบล้านหนึ่งร้อย สิบนะคะ จำนวนต่อไป สิบล้าน ต่อไป สิบล้านหนึ่งแสน นักเรียนลองมองกวาดสายตาดูนะคะ เขาบอกว่าให้เรียงจำนวนต่อไปนี้จากมากไปน้อยนะ ไม่ใช่แบบข้อหกนะ ข้อหกจากน้อยไปมาก อันนี้ให้เรียงจากมากไปน้อย ดูซิพิจารณาไปทีละหลักเลย สิบล้านขึ้นไปอยู่แล้วใช่ไหมคะ ต้องเป็นตัวสิบล้านขึ้นไป ดังนั้น จำนวนแรกจะเป็นจำนวนอะไรคะ หลักละหลักสิบล้านเป็นเลขโดดคือเลขหนึ่งนะคะ หลักล้านมีเลขโดดเป็นเลขศูนย์เหมือนกันหมดเลย พิจารณาต่อไปหลักแสน อ่า เจอและหลักแสนนะคะ มีเลขหนึ่งด้วยกันอยู่คู่หนึ่งนะคะ ดูจำนวนหัวและจำนวนท้ายนะคะ มีสิบล้านหนึ่งแสนหนึ่งร้อยกับสิบล้านหนึ่งแสน ดังนั้นสิบล้านหนึ่งแสนหนึ่งร้อยต้องมีค่ามากกว่านะคะ เราจึงไว้ ลำดับแรกเลยมีค่ามากที่สุดนะคะ ต่อไป ก็คู่ที่เราพิจารณาเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะ เราก็เอาอีกจำนวนหนึ่งมาใส่ไว้ได้เลยก็คือสิบล้านหนึ่งแสนนะคะ ต่อไป โอ้โห อันนี้ค่อนข้างจะเห็นได้ชัด ระหว่างสิบล้านกับสิบล้านหนึ่งร้อยสิบ ดังนั้นสิบล้านหนึ่งร้อยสิบก็ต้องมากกว่าอยู่แล้ว และน้อยที่สุดก็คือสิบล้านนั่นเองนะคะ ตัวเลขดูเหมือนจะดูยากนะ แต่จริงๆ ถ้านักเรียนพิจารณาไปจากหลักมากไปน้อย นักเรียนก็จะสามารถทำได้ และที่สำคัญเจอโจทย์แบบนี้ ดูดีๆว่าโจทย์ให้เรียงจากน้อยไปมาก หรือจากมากไปน้อยนะคะ ระวังโดนหลอกนะคะ มาดูข้อที่แปดนะคะ จงบอกค่าประมาณของจำนวนต่อไปนี้ เห็นไหมคะในตารางจะมีจำนวนทั้งหมดอยู่สองจำนวนด้วยกัน และให้หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพัน จำนวนเต็มหมื่น จำนวนเต็มแสน และจำนวนเต็มล้าน เราเพิ่งเรียนเรื่องนี้ไปเลยใช่ไหมคะ ยังไม่ลืมกันใช่ไหมเอ่ย ไหนมาลองทำดูสิคะว่าทำได้หรือไม่ ค่ะ มาดูจำนวนแรกค่ะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพัน ที่นักเรียนสามารถหาได้คือเท่าไหร่คะ เราต้องพิจารณาหลักอะไร หาค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพัน เราต้องพิจารณาหลักถัดไปทางขวาก็คือหลักร้อยนะคะ ในหลักร้อยนี้มีเลขเป็นเลขอะไรคะ เลขหนึ่ง เลขหนึ่งมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าห้านะคะ น้อยกว่าห้าให้ปัดทิ้งหรือว่าปัดลงนะคะ ตั้งแต่หลักหลักร้อยเป็นต้นไปก็ให้เป็นเลขศูนย์ ค่าที่ได้ออกมาก็จะเป็น หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน นะคะ ต่อไปค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่น ต้องพิจารณาตัวเลขโดดในหลัก พันนะคะ ตัวเลขโดดในหลักพันในที่นี้คือเลข ห้า ซึ่งตั้งแต่ห้าขึ้นไปเราจะปัด ขึ้นนะคะ ดังนั้นเลขโดดในหลักหมื่นจะต้องบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งใช่ไหมคะ หลักหมื่นคือเลขโดดเป็นเลขแปดบวกหนึ่งก็จะเป็นเก้า ดังนั้นค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่นที่ได้ก็คือ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นค่ะ ต่อไปค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสนค่ะ เราต้องพิจารณาเลขโดดในหลักหมื่นนะคะ หลักถัดไปทางขวาคือหลักหมื่น ในหลักหมื่นนั้นมีเลขโดดคือเลขแปดใช่ไหมคะ เพิ่งดูไปเมื่อกี้เองคือเลขแปด ดังนั้นเลขแปดมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าห้านะคะ มากกว่าห้า มากกว่าห้าต้องปัด ขึ้น ปัดขึ้นใช่ไหมคะ ดังนั้นเลขโดดในหลักแสนต้องบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งนะคะ ในหลักแสนมีเลขโดดเป็นเลขหนึ่งบวกหนึ่งก็จะเป็นสอง ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสนที่ได้จึงเป็น หนึ่งล้านสองแสน ทำได้ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มล้าน เราก็ต้องพิจารณาเลขโดดถัดไปทางขวา ก็คือหลัก แสนนั่นเอง ลองดูซิว่าเลขโดดในหลักแสนคือเลขอะไรคะนักเรียน เลข หนึ่ง เลขโดดในหลักแสนคือเลขหนึ่งนะคะ เลขหนึ่งมีค่าน้อยกว่าห้า ให้ปัด ทิ้งหรือว่าปัดลงนะคะ ดังนั้นตั้งแต่หลักแสนเป็นต้นไปลงไปนะคะ ก็จะเป็นเลขศูนย์หมดเลย ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มล้านที่ได้ก็จะเป็นหนึ่งล้านแบบนี้นั่นเอง ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ มาค่ะ มาต่อที่จำนวนถัดไปเลย พร้อมๆกันนะคะ ลองอ่านจำนวนนี้คือจำนวนอะไรนะ ห้าล้านเจ็ดแสนหนึ่งพันสา มร้อยเก้าสิบสี่ เก่งมาก ใครอ่านถูกต้องเก่งมากเลยค่ะ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพัน เราต้องพิจารณาเลขโดด หลัก ร้อยนะคะ หลักถัดไปทางขวาของหลักพันคือหลักร้อย เลขโดดในหลักร้อยคือเลขอะไรคะ ไหนลองดูซิว่าเลขอะไร เลขสามเก่งมากค่ะ เลขสาม เลขสามมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าห้าคะ น้อยกว่าห้า ดังนั้น ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพัน เราก็ต้องปัดลงใช่ไหมคะ ตั้งแต่หลักร้อยไปก็จะเป็นเลขศูนย์หมดเลย เราจึงได้ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มพันเป็น ห้าล้านเจ็ดแสนหนึ่งพัน เก่งมากค่ะ ไปดูต่อค่ะจำนวนค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่นนะคะ เราต้องพิจารณาเลขโดดในหลัก อะไรคะหลักพันนะคะ ซึ่งเลขโดดในหลักพันในที่นี้มี เป็นเลขอะไรคะ เป็นเลข หนึ่งนั่นเอง เลขหนึ่งมีค่าน้อยกว่าห้าก็ปัดทิ้งนะคะ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มหมื่นจึงได้เป็น ห้าล้านเจ็ดแสนเก่งมากค่ะ ต่อไปค่ะ ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสน เราต้องพิจารณาเลขโดดในหลักหมื่นเก่งมาก ซึ่งเลขโดดในหลักหมื่นเป็นเลข ศูนย์นะคะ เลขศูนย์มีค่าน้อยกว่าห้าให้ปัดทิ้ง ตั้งแต่หลักหมื่นไปให้เป็นศูนย์หมดเลย ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มแสนจึงได้ออกมาเป็น ห้าล้านเจ็ดแสนนะคะ ต่อไปค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มล้านค่ะ ต้องพิจารณาเลขโดดในหลักแสนนะคะ ซึ่งเลขโดดในหลักแสนมีค่าเป็นเลข เจ็ด นะคะ ให้ปัดขึ้นหรือปัดลงต้องพิจารณาดู เลขเจ็ดมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าห้าคะ มากกว่าห้า ให้ปัดขึ้นนะคะ เมื่อปัดขึ้นเลขโดดในหลักล้านก็ต้องบวกเพิ่มไปอีกหนึ่ง เลขโดดในหลักล้านคือเลขห้าบวกหนึ่งจึงได้เป็นหก ค่าประมาณใกล้เคียงจำนวนเต็มล้านจึงได้เป็นหกล้าน โอ้โห ทำได้กันทุกคนแล้วใช่ไหมคะ ปรบมือให้ตัวเองค่ะ เก่งมากค่ะ ซึ่งข้อสอบนะคะ เราก็จะมีให้ทำในท้ายบทเพื่อเป็นการวัดความรู้นักเรียนนะคะ แล้วก็สิ่งที่ teacher ได้ทบทวนไปก็จะอยู่ในข้อสอบหมดเลย เราแค่ทดสอบเฉยๆนะคะ นักเรียนไม่ต้องตกใจไปทำตามความเข้าใจของตัวเองนะคะ สู้ๆค่ะ เราไปดูต่อกันเลย เรียนจบไปแล้วนะคะสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง Teacher ก็มีแบบทดสอบความรู้หลังเรียน ให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ตรงด้านหน้านี้นะ เพื่อเข้าไปทำแบบทดสอบความรู้หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง จะมีทั้งหมด ยี่สิบห้า ข้อ ยี่สิบห้า คะแนน ซึ่ง Teacher แค่วัดความรู้ว่านักเรียนเรียนไปแล้วสามารถทำแบบทดสอบได้หรือไม่ สามารถนำไปใช้ได้จริงไหม เข้าใจในเนื้อหาที่เรียนไปหรือไม่นะคะ นักเรียนไม่ต้องกังวล ทำตามความรู้และความเข้าใจของนักเรียนนะคะ เพื่อ teacher จะได้รู้ว่าแต่ละคนนั้นเป็นอย่างไร เมื่อนักเรียนทำข้อสอบเสร็จแล้วนักเรียนจะทราบคะแนนของตัวเอง และ teacher ก็จะทราบพร้อมๆกับนักเรียนเลย เพราะจะมีอีเมลแจ้งกับ teacher มาอีกทีนึงนะคะ สู้ๆนะคะ นักเรียนสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ